สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ปัญหาอัปโหลดคลิปวิดีโอ YouTube นานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ แบบอัปโหลดได้ 90% อะไรแบบนี้แล้วต้องการอัปโหลดต่อในวันหลังครับ ให้คลิกซ้ายกากบาทที่ เขาเรียกว่าอะไรเบราว์เซอร์ครับโดยไม่ต้องปิด หน้าที่อัปโหลดวิดีโอค้างไว้ครับ ให้เปิดไว้แบบนั้นครับไม่ต้องปิดหน้าอัปโหลด พอมาวันถัดไปก็เข้าเบราว์เซอร์ตัวเดิมครับ หน้าต่างๆที่เราไม่ได้ปิดมันก็ยังคงทำงานอยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันจะออกจากระบบแล้ว ให้เราเข้าสู่ระบบใหม่ครับ ทีนี้พอเข้าไปนะครับ จะเจอแบบนี้ครับบางคนอาจจะตกใจว่าโอ้ ตายแล้วที่อัปโหลดไปใกล้เสร็จอยู่แล้วเนี่ย ต้องอัพใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย กรณีนี้อาจจะเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่น อินเทอร์เน็ตหลุดไฟดับอะไรแบบนี้ครับ อาจจะไม่ได้เกิดจากเราปิดเองก็ได้ ทีนี้ มาลองดูครับว่า ใน หน้าแดชบอร์ดของเราจะเป็นยังไงครับ อันนี้บางคนไม่เข้าใจครับพอเห็นเป็นดำๆแบบเนี้ย ก็จะลบแล้วก็ อัพใหม่ตั้งแต่ 0% ครับ ทำให้เสียเวลามาก เป็นวิธีที่ผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือ เลือกไฟล์อัปโหลดแล้วครับ โดยเลือกไฟล์เดิม ไฟล์อัปโหลดตอนแรกที่ผมใช้ก็คือไฟล์ Word ใช่ไหมครับต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับไม่ใช่ชื่อเหมือนกันแล้วคนละตัวก็ อาจจะไม่ได้ผล นี่ครับวิดีโอตัวเดียวกัน เห็นไหมครับ มันก็จะอัปโหลดต่อ เพราะเมื่อกี้ตอนเราปิดเนี่ยรู้สึกว่าจะ 97 หรือ 98% แล้ว อันนี้ไฟล์วิดีโอไม่ใหญ่พอเรามาอัพต่ออีกทีนึงก็เลยเป็น 99 ถึง 100 เลยครับ ถ้าไฟล์วิดีโอยิ่งขนาดเล็กยิ่งอัพเร็วครับ ทีนี้ก็รอการดำเนินการสักครู่ครับ ให้มันขึ้น ภาพตัวอย่างวิดีโอมา แล้วค่อยกดเผยแพร่ครับ เดี๋ยวนะครับ บางทีถ้าขึ้นภาพตัวอย่างวิดีโอมาเนี่ย แต่มันขึ้นว่ากำลังดำเนินการ 95% ก็ อย่าเพิ่งเผยแพร่นะครับ ให้ ทำการประมวลผลเสร็จสิ้นก่อนครับ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็แก้ไขชื่อวิดีโอ คำอธิบาย แล้วก็แท็กที่ใช้ในการค้นหาอะไรพวกนี้ครับ รวมถึงอาจจะเปลี่ยน ภาพตัวอย่างวิดีโอด้วยครับ ถ้าเราไม่พอใจ ทีนี้ถ้าใครมี playlist ก็เพิ่มวิดีโอใน playlist ด้วยก็ได้ครับ แล้วก็ไปการตั้งค่าขั้นสูงครับ เลือกภาษาไทย ที่เหลือไม่ต้องปรับอะไรก็ได้ครับ ข้อมูลพื้นฐานนี่ก็ตามที่เราจะตั้งเลยครับ ว่าจะให้วิดีโอของเราเนี่ยชื่ออะไรแบบไหน เดี๋ยวพอตั้งเสร็จแล้วจะลองกดเผยแพร่ดูนะครับแล้วให้เพื่อนๆดูว่าไอ้ตรงวิดีโอดำๆเมื่อกี้ มันจะหน้าตาจะกลายเป็นยังไงครับ จากที่ชื่อโหวตอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อที่เราตั้งนะครับ แล้วก็จะแสดงภาพตัวอย่างวิดีโอด้วย ก็คือเป็นการอัปโหลดเสร็จสิ้นแล้วสามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ โหวตนิยาย6เรื่องที่ คุณติดตามแล้วกันครับ วิดีโอนี้ถึงจะ หมายถึงว่าไอ ตัวนิยาย6เรื่องที่คุณติดตามอะไรนี่ครับ ถึงมันจะแค่1นาทีกว่า แต่ใช้เวลาในการทำนานอยู่นะครับ ถ้าสังเกตเรื่องที่6ชื่อเรื่องมันจะเกี่ยวกับเลข6พอดีครับ คือเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้า ว่าเนื้อเรื่องต้องออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน ทุกเรื่องผมคิดตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบไว้แล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำครับ เห็นหลายๆคน ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือวิชาการครับ ก็เลยเกิด แนวคิดนี้ เพื่อที่จะ ช่วยให้คนอ่านหนังสือมากขึ้นครับ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า อาจจะทำให้แย่กว่าเดิมก็ได้ครับ ผมก็ลองดูไม่ลองไม่รู้ครับ มาลองเผยแพร่ครับ โอเค ถ้า เรียบร้อยก็เผยแพร่เลย ทีนี้ลองไปดูใน สตูดิโอผู้สร้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อย ตอนนี้ถ้ากดเข้าไปดูก็จะแสดงผลเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ